ลูกเดินไหวย่ายอยู่ไหวใจของวัดบาแต่สมบัติของวัดขึ้นเดินย่ายเออ ลุยไปแล้ว
เอาเอาเลยเอาเลยกล่อนวาเล็ก
คนเดียวจึงเจอเจ้าแจ้งรู้ดีใจใบซี่เจ็ดจันสำควันลูกชายไปเจอเจ้าแจ้งรู้ดีใจลูกชายแม่คนเดียว ทางบ้าน ลูกเจ้าขี้คลานโน่นายแม่ปลุกจ้องตีนแม่ที่จ้องมือแม่ตุบโน่นายแม่ปลุกลูกเจ้าขี้คลานกัน
เอาเลย
อืม มันเรื่องเจ้าแกงรู้ไม่รู้ว่า มันสั้นๆนั่นเลย ที่ไงแกยาวๆกันเอาจริงมันนึกไม่ไกลออกกันถ้า ไปแกล้งแกว่าก็ลงเรือแกล้งกันนั้น
อืม
เอากัน
ไม่ลองไอ้ที่ลองเรือ เนี่ย
นั่นเลยลงเรือปะนั้นเลย ลงเรือเป็นเพลงกัน
อืม ซึ่งตอนได้รักเด้งมาน้องไหนดิ นึก โอ้ก็ไม่ใช่ยานนะ
งานได้บ้านเรา
เออเอ็นอยู่หลายตั้งร้อยสามปี โน่นเนื้อต้องคนรู้ยานยานตอนอยู่ได้นาน
บางคนผู้มันใหญ่หูจางเราไม่ใจหูจาง
อืม หูลิงของเต้นนะ
หูลิงหูลิง
<laughs> หูลิงของเต้นใจกูจาง <laughs> เออ หัวมันไม่ตัดลงหัวกุดไอหัวกิน นั่นก็ได้
ตาไม่บอกไม่รู้ไปสักแย่งไหม
เออ <laughs> อ๋อเออหลังจากถุงกำเนิดมันแล้วก็ไม่เลยอยู่กับต้นยาวของตาบอด
ไม่ใช่รบกันนะเราวัน
เออแล้วแกตาบอดใช่อะปู
บดเดินไม่ใช่บดปัดปลื้อ
บอเลื่อนแต่ว่าอะไรไม่เห็นนะ
เออ
ถึงมันบอดเฉยๆนี่
เออเหมือนกับคนบดใกล้แบบนั้นเลยเลยเลยไม่เห็นนั่น
อืม มันกลับไปได้ไม่โทษกันทีนี้
นั่งทีเดียวเลย
หนังอยู่กับเลื่อน
อืม
<laughs> เตือนก็ต้องแต่ว่าอะไรไปค่ายลาดอะไรตรงนั้น ขายร้อยบาท
เอออยู่อยู่กับไอ้ก้าวเลย
อ๋อว่างั้นมีมีผลไม้หลากไม้เลยอะไรไปขายในร้านนะ
เออปลูกแตงปลูกตัวปลูก ลูกเกลืออะไรแบบนั้นเลยพอได้ไปใจลาด
อืม
จึง ลูกก็ลูกไรเรียนไรก็เป็นจุ่มแล้วลูกโตลูกไรลุย
อืม
อีลูกคนชาติ
แต่ว่าปูนปูน ก็คือ ทำอะไรไม่ได้อะไม่ได้ช่วยอะไรไม่ได้อะตาบอด
เออบอกแกจ้าบอกกันแต่เล็กปลูกหญ้าเลยสัก
อืมปลูกยาเส้นนะนะ
เออ เอาไปใกล้จึงจ๋าโอ้จึงจ๋านู่นู่ไปกัน
อืม
กู้ทุนแกก็ แบกบ้างนั่นแหละ
อืม
หายวันเถียงเปรเปรเลย
อืม
กลับในห้าสิบบาท เนี่ยอยู่มันใกล้ก็มาดื้อ
มัน ปรับหนึ่งห้าสิบบาทนี่
อืมแต่ไม่ไรมุงจาก
นั่นมาก่อเก้ามาก่อเก้าเติ้นเลย
อะไร
<laughs> มาก่อเก้าตัวไหน เก้าอีตัวอยากเก้าอ่ะ
อยู่กูไม่หม้อหรอกไอ้
เออต้มก็ไม่ได้ดีตัวอย่างเล็ก
ไม่รู้ต้มมันหรือเนี่ยก็มาที่นี่ไม่รู้รักษาแบบมึงเลย
<laughs> แหมมันดูแลรักษาไม่ดีฮะ
มันยากแล้วแหละ มันยากแล้วแหละมันง่ายมันสักนิดเลยตาย
ยาแกยาแกแหละมันพิการนั่นอ๋อเราข้าข้ามันเดียง อยากไอเดียงมันเจอไอเดียงนะ นั่นแหละหัวกับเพื่อนจิกหัวหัวโนหัวไอ้นักเลย
แล้วได้ที่จ้านยังนักเด็กกันเราในเนี่ย
<laughs>